ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องทำโซล่าเซลล์นะครับผม เราจะมา รีวิวนะครับผม ชุดนอนนานะครับ ระบบ off grid นะครับ อันนี้ใช้กับแบตเตอรี่สองลูกนะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม ใช้กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยแอมป์ถึงสองร้อยแอมป์สองลูกขึ้นไปนะฮะ นี่ครับเป็นระบบ สามพันห้าร้อย วัตต์นะฮะ บวกกับแผง mono half cell นะครับผมสี่ร้อย วัตต์นะฮะ สามารถชาร์จแบต สองลูกได้เต็มอย่างสบายๆเลยครับ นี่คือหน้าตาของ ระบบ on grid นะฮะ ที่ทางร้านได้ประกอบขึ้นเองนะฮะผม เป็น เบเกอร์นะฮะ การช็อตนะครับผมถ้าเกิดมีการช็อตหรือว่ามีการไฟลัดวงจร เบเกอร์จะตัดอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ส่วน charger ก็เป็นระบบ เอ็ม พี พี ที นะฮะ เอ็ม พี พี ที Solar นะครับผม เป็นตัว สามสิบ เอ นะฮะสามารถใช้กับปั๊มน้ำสามร้อยวัตต์ได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบวัตต์สามร้อยวัตต์ได้อย่างสบายๆนะครับผมสามารถ ต่อตรงเข้ากับ ตัว charger ได้เลยนะฮะ กดปิดเปิด ผ่าน charger ได้เลยนะครับผม สำหรับปั๊มน้ำนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันก็จะมีปั๊มน้ำสำหรับใช้กับ บ่อบาดาลนะครับเป็นปั๊มน้ำ submerse สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม ใช้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับผมใช้ได้เลย เพราะว่าเรามีระบบแบตสำรองนะฮะ ส่วนถ้าเป็นปั๊มหอยโข่ง ก็จะใช้ได้กับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับปั๊มหอยโข่งตัวเล็กๆนะครับไม่เกินสามร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ ก็ใช้ได้เช่นกันนะฮะ เพื่อความสะดวกสบายนะครับในการใช้เวลากลางวันกลางคืนได้นะฮะ ดูดน้ำนะฮะ แล้วก็ ทางร้านจะแถม หลอดไฟให้อีกนะครับประมาณสามหลอดนะฮะผม สามหลอด เป็น ระบบ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเป็นไฟบ้านนะฮะให้อีก สองหลอดแล้วก็เป็นหลอดอ่าสิบสองโวลต์อ่า แอล อี ดี นะฮะอีกหนึ่งหลอดนะครับรวมแล้วเป็นสามหลอดนะครับผม พร้อมกับปลั๊กพ่วงสายไฟอีกหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้เราทำเผื่อไว้เลยนะครับมีที่พ่วงพ่วงปลั๊กไฟได้สอง สอง สองชุดนะฮะ ชุดละ สอง สองพอร์ตนะฮะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก เสียบได้อีกที่หนึ่งนะครับผม แต่ ไม่แนะนำให้ใช้ ไฟ พร้อมกันทีละหลายตัวนะครับผม เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้ สองสาม ตัวได้นะครับ พร้อมๆกันนะครับ ไม่ใช้ให้ ไม่แนะนำให้ใช้ พร้อมกันหลายๆตัวนะครับผม มันจะทำให้แผงชาร์จไม่ทันกับแบตเตอรี่นะฮะ สำหรับชุดนี้ก็ ใช้ได้กับหม้อหุงข้าวนะครับผม เครื่องซักผ้า แล้วก็ทีวีพัดลมนะฮะ ลูกหมูหินเจียสว่านนะครับผม ไม่แนะนำให้ใช้กับไฟเบอร์นะครับผม ถ้าจะใช้กับไฟเบอร์หรือว่าตู้เย็นก็ต้องมีแบตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า สี่ลูกขึ้นไปนะครับผม สองร้อย แอมป์นะครับผม หรือว่าหนึ่งร้อย แอมป์สี่ลูกนะครับ หรือว่าสองร้อย แอมป์ สองลูกนะครับผม ถึงจะใช้กับตู้เย็นได้นะครับผม ในทางนั้นก็มารีวิวให้ดูนะครับผม นะครับ รูปร่างหน้าตาลักษณะของแผงนะครับผม สวยงามทีเดียวนะครับผม เป็นแผง mono half cell สี่ร้อย วัตต์นะครับ ชาร์จแบตร้อยแอมป์สองลูกได้อย่างสบายๆเลยนะครับ นะครับ ออกแบบสวยงามครับ ทางร้าน ทำเองนะครับผม ไม่ได้จ้างช่างนะครับผม ประกอบเองทำเองนะครับผม รีวิวเองนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักแชทเข้ามาเลยนะครับผม หรือว่าทัก ไลน์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม ทางร้านจะของเราจะลง คลิปไว้ทางหลายช่องทางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับผม
ต้นแก่ชีวิตนะครับกลับมาใช้บริการกันได้ครับพี่น้อง
โอเคนะครับสำหรับ
ทางหน่วยบริการของเราครับรับประกันน้ำบ่เขาร้อยเปอร์เซ็นต์
รีวิว สำหรับร้านทำนำโซล่าเซลล์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ